เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่ในเต้าช่วงกับเกม Granblue Fantasy กันเองแล้วนะครับ และแน่นอนคราวนี้จะพูดถึง job 5 ดาวที่เพิ่งมาใหม่คือ Manadiver นั่นเองนะครับผม เป็น job ที่ต้องการ Chaos Rule กับ Warlock นั่นเองนะครับผมสำหรับการที่เราจะต้องปลดล็อก job นี้นะครับผมก็คือต้องให้ Master Level 30อ่ะเดี๋ยวผมไปให้ดูก่อนละกันนะ นี่ ก็คือ job ตัวนี้นะครับผม Chaos Rule หรือต้อง Master ด้วยนะครับผม 30 แล้วก็ Warlock นะครับผม Master เหมือนกัน Level 30 เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วที่เหลือก็จะมี quest ให้เข้าไปเล่น ให้ผ่านอันนั้นไม่ใช่เรื่องยากอยู่เลยนะครับผมมันสามารถบอกอยู่แล้วว่าให้ไปเล่นที่ quest ไหนนั่นเองนะครับผม เราก็ย้อนกลับมาที่ Manadiver กันก่อนแล้วกัน มันก็จะมี class stat นั่นเองนะครับผมก็คือเวลาเราเปลี่ยนเป็น job นี้เราจะได้อะไรจากของมันบ้างนั่นเอง skill หลักก็จะเป็น Aether Siphon เนี่ยนะครับผมก็จะเป็น ยิง damage ใส่ศัตรูแล้วก็จะ drain one charge diamond นะครับผมก็ถ้าให้นึกถึงง่ายๆก็เหมือนท่า Dispel ของ Chaos Rule แต่เพียงแค่ว่ามี damage ที่แรงขึ้น เพราะว่ามันเป็น skill ยิงแบบของ Warlock อะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็จะเพิ่ม charge bar ด้วยนะครับผมให้กับตัวละครที่ใช้ skill นี้ก็คือตัวละครหลักนั่นเอง แล้วก็ได้ crest มา 1 อันนะครับผมท้ายขึ้นอยู่กับอาวุธที่เราถืออยู่นั่นเองนะครับ crest นี่ก็จะเป็นของที่ใช้ได้กับ ความสามารถพิเศษของตัวละครแต่ละตัวนะครับผมบางตัวก็มีบางตัวก็จะไม่มีผลกับอันนี้นะครับ ถัดมาเรามาดูที่ Support Skill นะครับผม Manadiver เนี่ยอันนี้ครับผมท่าที่ Support Skill ที่ 1 นะครับผมจะเป็นการเพิ่ม skill damage spec นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราไปดูในวิกิเขาก็จะบอกว่าเพิ่ม 20% damage และ 20% cap ให้กับท่า skill โจมตีของทั้งปาร์ตี้นั่นเองนะครับผม ส่วนอันล่างนะครับผมก็คือจะทำการใช้ charge bar ทุกครั้งเมื่อการโจมตีปกติ แล้วก็ charge attack ที่จะ activate Manutura เนี่ยครับเป็น skill effect เนี่ย อันนี้คือเป็นตัว ใหม่ของ ตัว job นี้เลยกัน เดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วกันนะครับผมว่ามันคืออะไรนะครับ เลเวลโบนัสที่ได้ก็คือถ้าถึงเลเวล20 ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นตัวเลขให้ดูเราก็สามารถดูได้แล้วถ้า max level 20 ก็คืออันนี้จะส่งไปถึงให้กับทุกตัวละครนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนอันสุดท้ายที่เก็บ max level 20 ก็คือมันจะส่งไปรวมกับของทุกๆ job นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทุก job เราถึงต้องเล่นถึงเลเวล20 เพื่อเอา skill นี้นั่นเองนะครับผม อันนี้คือ boost skill damage for class not low ความหมายก็คือได้เฉพาะ job ที่ต่ำกว่า ต้อง job 4 ลงไปนะครับผม ก็คือต้องเป็น job 4 ถึงจะได้บวก 3% skill damage แสดงว่าเป็น job 5 ก็จะไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูที่ไอมานาทูรานั่นเองครับ อยู่ตรงจุดตรงนี้นั่นเองนะผมกดเข้าไป มันก็เหมือนตัวละครเขาเรียกอะไรดีล่ะเขาเรียกว่าเป็นตัว support ละกัน ก็ตอนนี้เขาจะมีให้อยู่แล้วนะครับ 2 ตัวนะครับผม
Okay.
ซึ่งแต่ละตัวจะมีความสามารถต่างกันนะครับผมเนี่ยทั้งหมดจะมี 1 2 3 4 5 ตัวเพิ่มอีก 5 ตัวได้นะครับผม แล้วเราจริงๆมันต้องคือใช้ในการ drop แต่ว่าถ้าเราไม่ drop ก็จะมีแบบ สร้างขึ้นมาเองได้ด้วยนะครับผม นี่ก็ต้องใช้ของประมาณนี้สมมติถ้าอยากได้แค่กดมา มันก็จะโผล่มาตรงนี้นั่นเองนะครับผม เพราะงั้นตัวไหนง่ายตัวไหนที่ทำง่ายๆก็ทำไปก่อน แต่ตอนนี้ก็จะเหลือตัวที่เราใช้ของค่อนข้างเยอะอย่างบาฮามุด กับมังกรแสงนั่นเองนะครับผม ใช้ค่อนข้างเยอะนะ แต่เราสามารถหาได้ด้วยการไปตีให้มัน drop ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นอาจจะไปใช้ล่าดีกว่านั่นเอง ส่วนอันนี้รู้สึกจะ drop แบบพิเศษนั่นเองนะครับผมก็คือ Mimic นะครับ น่าจะต้องไปเจอในถ้าเจอบ่อยสุดผมคิดว่าในอาคาร่ามันจะเจอค่อนข้างบ่อย ก็ต้องรอหวังให้ drop นั่นเอง ก็คือความสามารถเขาจะเพิ่มBounty Hunter ให้ทุกครั้งนั่นเองนะครับผม แต่อันนี้คือบอกว่า no charge bar consume ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น support ก็คือเพิ่ม 3% boost to item drop rate ก็น่าจะเป็นมานูเทมานาทูราไว้สำหรับหาของโดยเฉพาะนั่นเองนะครับผม น่าจะเป็นตัวพิเศษที่สุดในกลุ่มนี้ในตอนนี้นะครับผม และเราก็จะย้อนกลับมาที่สกิลของ job นี้กันนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีอยู่ 3 อันนะ แต่สกิลจะใช้ได้ทั้งหมดตอนเต็มที่ก็คือเราต้องเก็บแลก ต้องเก็บเลเวลให้ถึง max 20 ก่อนนะครับผมเราถึงจะปลดการใช้ Extend Mastery ได้นั่นเอง ซึ่งสกิลที่เขามีของตัว job นี้นะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ 3 อันนะครับผม ซึ่ง job นี้จะมีสกิลเฉพาะตัว 3 อันนั่นก็คือท่านี้นะครับผม จะเป็นการยิง Element Damage ใส่ศัตรูนะครับผม แล้วก็จะทำการโจมตี Triple Attack นะครับผม เวลาอยู่เอฟเฟกนี้ แล้วก็จะใช้ charge bar 50%นะครับผม เพื่อ Activate Twice ก็คือสามารถให้ turn นั้นโจมตี 2 ครั้งใน 1 turn นั่นเองนะครับ ส่วนอันถัดมานะครับผมก็คือการ เติม charge diamond 3 อันใส่ศัตรูนะครับผม แล้วจะได้โบนัส Element Damage ให้กับทั้งปาร์ตี้นะครับผม แล้วก็ 30% Boost to Charge Bar ก็คือเพิ่ม Charge Bar อีก 30%ให้นั่นเองนะครับผม และก็1 crest ด้วยนะครับผม แล้วก็ Overtrance เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่พิเศษของตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือผมลองทดลองแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองที่หน้าทดลองให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับผม เอาละครับ เรามาดูความสามารถของตัวละครที่เปลี่ยน job เป็น Mana Diver กันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เราจะเริ่มจากท่าที่ 1 ก่อนเลยนะครับผม ท่าที่ 1 ก็คือการโจมตี ยิงสกิล damage ใส่ศัตรูแล้วก็จะ drain charge diamond ของศัตรูแล้วก็จะเพิ่ม charge bar นั่นเองนะผมแล้วก็เพิ่ม aura crest ให้ทุกคนในปาร์ตี้นั่นเองนะผม เพราะฉะนั้นเราจะมาใช้กันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือจริงๆชาร์จจะเพิ่มให้แค่ตัวละครตัวเองเท่านั้นนะครับผมไม่ได้เพิ่มให้ทั้งทีมนะ แล้วก็จะลด charge diamond เห็นไหมครับผม แล้วก็ จะมี aura crest ตรงนี้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาวุธที่เราถือนะ ถ้าเราเป็นธาตุไหนมันก็จะเป็นธาตุนั้นให้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าว่าอันนี้ยังมีอะไรอีกนิดหน่อยนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูกันอีกนิดนึง ซึ่งตอนนั้นเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าการกด skill ที่1อ่ะมันจะเพิ่ม charge bar ให้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรากดโดยที่เราไม่ได้ลดชาร์จเม็ดของศัตรูจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราจะไม่ได้ charge bar นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่ใช้อยากให้คุ้มค่าและอยากได้ charge bar ด้วย ควรใช้ตอนที่ศัตรูมีเม็ดนั่นเองนะครับผม อย่าใช้ยิงเล่นๆนั่นเองนะครับ ถัดมาเราจะมาสู่ท่าที่2นั้นนะครับผม ก็ท่าที่ 2 จะเป็นการยิง damage ใส่ศัตรูแล้วก็จะเพิ่ม rate Triple Attack ให้นั่นเองนะครับผม และเมื่อใช้ตอน 50% เราจะได้ Activate Twice นั่นเองอ่ะเราจะใช้ตอนก่อนที่ถ้ายังไม่ 50 จะเป็นยังไง นะครับผม เราก็จะได้แค่ Triple Attack เท่านั้นนะครับ และเมื่อเราใช้ skill นี้นะครับผม ระยะเวลามีอยู่ถึง 2 turn นะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาใช้ตอน 50% แล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไง คราวนี้เราจะใช้ตอนที่ต้องใช้ charge bar 50% ดูกันนะครับ นะครับ จะเพิ่มการโจมตีต่อเนื่องเห็นไหมครับผม แล้วก็เพิ่ม Attack ไว้ให้ถึง 2 turn นั่นเอง เท่ากับว่าเราสามารถโจมตีต่อเนื่องกับ Triple Attack Rate ได้อย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับ จะไปตี 1 2 3 1 2 3 นะครับผม แล้วก็ยังสามารถตีได้ turn ถัดไปตั้งหากนะครับผม ก็จะเป็นตัวช่วยในการทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครหลักนะครับผม ถัดมาเราจะมาสู่อีกท่าหนึ่งนั่นเองนะครับผม ท่านี้ที่เรารู้กันก็คือการเพิ่ม charge diamond ให้กับศัตรู 3 เม็ดนะครับผม แลกกับว่าเราจะมีโบนัส Element Damage ให้กับทั้งปาร์ตี้นะครับผม แล้วก็จะเพิ่ม 30% charge bar แล้วก็เพิ่ม crest ให้อีก1นะครับผม นะครับ ก็เพิ่มทั้ง2ทั้งทีมนะครับผม แต่นี่ผมใส่แค่ 2 ตัวเราก็จะเห็นอยู่แค่นี้นะ แล้วก็จะมีโบนัส damage โจมตีตรงนี้นะครับผม ก็คือ damage แถว 2 นั่นเองนะครับผม แต่ก็แลกด้วยกับศัตรูที่มี charge diamond เต็ม เพราะฉะนั้นมันจะยิงไม้ตายใน turn ถัดไป นะครับ จะมี damage แถว 2 ให้นะครับผม เอาละครับผม เราจะมาต่อเติมเองนิดนึงกับสำหรับท่าที่ 3 นะครับผม ท่าที่ 3 อย่างที่เราอ่านก็คือเพิ่ม charge diamond 3 เม็ดใช่ไหมครับผม จริงๆ เราไม่จำเป็นต้องใช้กับ 3 เม็ดนะครับ เพื่อให้ skill activate แบบนี้นะครับผม เราสามารถเหลือให้ 1 เม็ดแล้วค่อยใช้ก็ได้นะครับผม แบบนี้ เห็นไหมครับ charge bar ก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่จะใช้ท่านี้สำหรับผมก็รู้สึกว่าเราก็ควรจะใช้ในช่วงเวลาที่แบบเหลือเม็ดเดียวดีกว่าตอนที่ศัตรูยังแบบมีเวลาอีกตั้ง3เม็ดนั่นเองนะครับผมไม่งั้นเราจะโดนไม่ตายเร็วรัวเกินไปนั่นเองนะครับผม แล้วเราก็จะมาถึง skill อันถัดไปของ Manadiver นะครับผมเป็น skill ที่ต้องรอระยะเวลาถึง3 turn ก่อนที่จะใช้ได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอน3 turn ถัดไปนะครับ โอเคเราก็ถึง turn ที่4ก็คือผ่านมา3 turn เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะกด Over Trance ไปเลยนั่นเองนะครับผม สถานะนี้ของ Over Trance นั่นคืออะไรก็คือ charge bar จะไม่โดนใช้นะครับผมไม่ว่าการโจมตีปกติหรือ skill เพราะว่าในการเราเล่นของตัวมันจะมีมาทูล่าข้างหลังใช่ไหมครับผม มันจะใช้ mana ค่อนข้างบ่อยใช่ไหมครับผมตัวนี้จะเป็นตัวช่วยอันนี้คือเห็นไหมครับตอนนี้ผมมี charge bar อยู่แค่13เพราะฉะนั้นจริงๆมาทูล่าน่าจะไม่ activate เพราะฉะนั้นเรามาตีให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะ activate ขึ้นมาเป็นยังไงนะครับผม นะครับโดยปกติมานาทูล่าจะต้องกิน20 charge bar มาตัว20 charge bar ผมไม่หายไปนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นความสามารถพิเศษของ skill นี้ซึ่งที่มันเจ๋งจริงๆก็คือสมมติเราเป็นเกียรติไม้ตายนะครับผม
手加減すんなよ。
แล้วคราวนี้เราก็จะไม่ตายได้รัวๆ4 turn นั่นเองนะครับผม
ファントムインパクト。死ね。
เห็นไหมครับ turn ถัดมาก็ยังเต็มอยู่นะครับผมนี่เห็นไหมยังเหลือระยะเวลาอีก2 turn โอเคผมคิดว่ามันน่าจะ combo กับท่านี้ได้นะครับผมนี่ก็คือตัวนี้ที่เราต้องเสีย 50% เพื่อ activate charge bar ทำให้ activate ไว้นั่นเองนะครับผม มาเพราะงั้นเราจะกดใช้ให้ดูนะครับผม เห็นไหมครับก็จะไม่มีการใช้ charge bar ไปเลยนะครับผมแล้วถ้าเกิดเรากดไม้ตายอย่างนี้ล่ะจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเห็นได้เลยว่าเราจะใช้ไม้ตายต่อกันทั้ง2ครั้งนะครับผมด้วยผลของ Activate ไว้แล้วก็ charge bar เราก็ยังอยู่เหมือนเคยเท่ากับว่าจริงๆอย่างที่บอกไว้ก็คือเราสามารถใช้ท่าไม้ตายต่อเนื่องโดย charge bar ไม่ลดได้ถึง4 turn ต่อครั้งนะครับ ซึ่งท่านี้ จะมีข้อเสียหน่อยครับผมตัวนี้ cooldown จะค่อนข้างนานคือ16 turn นะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเวลาใช้ให้ดีนั่นเอง แต่อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือจริงๆเราสามารถทำต่อเนื่องก็คือสามารถทำให้ ท่าไม้ตายยิงต่อเนื่องที่สุดคือประมาณ 3 ครั้งนะครับผม ซึ่งอาจจะงงว่ายังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค เราจะมาดูนะครับผมว่าวิธีทำให้เป็นท่าไม้ตาย 3 ครั้งซ้อนจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะต้องใช้ตัวละครที่มีความสามารถในการให้ทีมเราสามารถ reactivate skill ท่าไม้ตายได้ก็อย่างเช่น ตัวมิคาเอลนั่นเองนะครับผมนี่ โยนท่าไม้ตายให้ทันทีได้นะครับท่าที่ 1 ของเขา
行くぞ、わらわにその力
แล้วเราก็กดท่าที่ 3นะครับผมว่าทรานเข้าไป
存分に振るってみせよ。
แล้วก็กดท่านี้เข้าไปนะครับผม คราวนี้เรามาดูกันว่าจะได้ 3 ครั้งจริงหรือเปล่านะครับผม
そこそこ、死ね者がすべて焼き尽くしてやろう。
เนี่ย เราก็จะเห็นได้แล้วใช่ไหมครับว่าสามารถทำได้จริงนะครับผมก็จะประมาณนี้นะผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูเรื่องมานูทูรากันสักหน่อยละกันนะแล้วก็นี่จะเป็นมานูทูราตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะไปทดลองกันนะครับเป็นตัวที่2นะครับก็คือ skill ของเขาจะมีทำการลด Attack และ Defense แบบ Stack นั่นเองนะครับผมเราจะใช้ charge bar 20% นะครับผม แล้วก็ Support ก็คือ ทีมเรา Defense จะเพิ่มขึ้นตามจำนวน crest ที่มีอยู่นั่นเองนะครับผมก็คือ crest ยิ่งเยอะก็ได้ Defense ที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมอย่างที่เรารู้กันคือตอนนี้จะใช้ charge bar อยู่ที่ 20% เพื่อ activate skill นั่นเองนะครับผมซึ่ง skill ที่ activate คืออะไร นะครับก็คือเป็นการลดพลังโจมตีกับ Defense แบบต่อเนื่องนั่นเองแลกกับ 20 charge bar นะครับผมเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราโจมตีปกติเราก็ต้องระวังด้วยนะครับว่า charge bar เราจะลดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมก็คือตี1ทีแล้วได้10ถ้าเกิดอยากได้แบบฟรีๆไม่เสียอะไรมากก็อย่างน้อยต้องเป็นทิป double ขึ้นไปนะผม double จะเท่าเดิมแต่ triple อย่างน้อยเกรดเราจะขึ้นอยู่ที่ 10 นั่นเองนะครับผมและแน่นอนครับผมสำหรับมานูทูล่านะครับอย่าลืมต้องใช้ charge bar นะครับผมสำหรับตัวที่ใช้ charge bar ซึ่งถ้าเราไม่มี charge bar จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม เห็นไหมครับเขาจะไม่ activate skill ให้ด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็นต้องข้อระวังของมานูทูล่าที่เราเลือกนะครับผมถ้าตัวไหนใช้ต้องดู charge bar ให้ดีนั่นเองนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมก็คือจะเป็นการ boost all ally attack and def นะครับผมเป็นแบบ stack นั่นเองนะครับผมแต่ตัวนี้จะมีข้อดีคือจะไม่ใช้ charge bar นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นขึ้นอยู่กับ crest ที่มีอยู่นั่นเองนะครับผม เราก็จะมาลองตัวนี้ให้ดูนะครับผมตอนนี้ ดูจากอะไรก่อนดีดูจาก charge bar ก่อนแล้วกันนะครับผม นะครับจะเป็นการ stack able แล้วก็จะไม่มีขึ้นเตือนว่าเราใช้ charge bar นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต่อให้เรา charge bar ไม่เหลืออะไร เราก็สามารถ activate skill นี้ได้เรื่อยๆ นั่นเองนะครับผม ซึ่งถัดมาเขาบอกว่าโจมตีจะเพิ่มขึ้นตาม crest ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองกันหน่อยไหมตอนนี้อยู่ประมาณ 39,000นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเก็บตอนถึง9 crest ดูแล้วกันนะครับผมว่ามันจะได้สักแค่ไหนนะครับผม โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ 4 แล้วกัน เรามาการทดลองก่อนแล้วกันนะครับผม อันนี้คือจริงๆมันมี buff ไอแบบโจมตีและ defense แบบ stack ด้วยไง มันตัวเลขก็จะเด้งกว่า 39,000เมื่อกี้นะครับผม ก็ตกอยู่ประมาณ 42 นะครับตอนนี้ 42 419 นะครับผม เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าเราเพิ่มอันที่ 5 จะเป็นยังไงนะครับนะเพิ่มมา101มั้งประมาณ100 200นะครับผมเวียงเวียงอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ก็ไม่สึกไม่จะไม่ลงถึง 19 นั่นเองนะครับผมนั่นแหละครับผม คือมันเพิ่มดูเหมือนน้อยนะครับ เพราะว่าจริงๆ อันเนี้ยอาวุธที่ผมใส่อะไม่ได้ใส่สำหรับอาวุธไฟโดยตรงนะ ก็เลยก็ดูเนี่ยสภาพที่ใส่คือมั่วซั่วอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้น damage ดูไม่ได้แต่ทำให้เรารู้ว่าอ่ะอย่างน้อย attack ก็เพิ่มขึ้นจริงๆนะครับผมแล้วไหนๆเราก็สาแรกมาเรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะ ตัวที่เหลือที่ผมสามารถทำให้ดูได้จะมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะเริ่มจากริวาซันนะครับผม เมื่อ MC มี crest มากกว่า 1 ขึ้นไป จะมีการยิง Element Damage 6 ฮิตใส่ศัตรูนะครับผม แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย Submerge of Effect to all ใส่ศัตรูด้วย Consume 30% Charge Bar ใช้ Consume ค่อนข้างเยอะนะ 30%เลย โบนัสคือจะมีโบนัส Element Damage Effect Agent ศัตรูที่มีสถานะ Submerge นะครับผม โอเค เราไปดูกันดีกว่า โอเค เรามาลองกันเลยนะครับผม ก็คือตอนนี้เรามี charge bar อยู่ 30%อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวเดี๋ยวนะ เราต้องมี aura crest ก่อนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะแล้วถ้าเราไม่มีเป็นไง ขอดูหน่อยสิ โอเค ไม่ activate นะจ๊ะ เพราะงั้นเราก็ไปเพิ่ม crest มา โอเค ถึงจะเห็นผลนะครับก็จะเป็นระยะเวลา submerge หนึ่งครั้งนะครับผม มี damage แถมเพิ่มขึ้น มีระยะเวลาอยู่แค่ turn เดียวด้วยนะ มี damage แถมให้ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีก็จบสินะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็มี damage แถว 2 ให้ฟรีๆเลยนั่นเองนะครับผมกับศัตรูที่มี submerge แต่ปัญหาคือ skill นี้จะใช้ได้กับแค่ตัวละคร MC เท่านั้นตัวละครอื่นไม่นับนะครับผม แล้วนี่ก็คือตัวสุดท้ายนะครับมาโนทุระที่ผมมีก็มีอิกดาซิลนั่นเองนะครับผมนี่คือเมื่อ MC มี 1 หรือต้องมี 1 ขึ้นไปก็คือคล้ายๆเรือซันเมื่อกี้นะครับผมจะทำการยิง skill ใส่ศัตรู 4 ฮิตนะครับผม Element Damage แล้วก็จะมี Shield Effect ให้กับทั้งปาร์ตี้นะครับผมใช้ 30% Charge Bar เพื่อใช้ skill นี้ 4 hit Element Damage Random ใส่ศัตรูเมื่อได้รับการโจมตีนะครับผมก็เมื่อได้รับ damage แล้วยิงกลับให้นั่นเองนะครับ โอเค เรามาลองกันเริ่มจากที่เราสร้าง crest ขึ้นมาก่อนนะครับผม ไม่โดนโจมตีมันเลยไม่เคาน์เตอร์กลับสินะ เราต้องลองใหม่ โดนเข้าไปสัมผัสเลยฮะ จะยิงกลับไปให้นั่นเองนะครับผม แต่ทำไมผมถึงไม่เห็น skill shield effect อะจริงๆเขาบอกว่าจะได้ shield effect ไม่ใช่เหรอ หรือเพราะว่าเราโดนตีแล้วมันหายหมดก็เลย หายไปเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองตีกับตัวที่มันไม่ขยับแล้วกันนะครับ โอเค เราจะมาลองกับตัวที่มัน ไม่ตีดูแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ ก็มาใส่ crest ดู นะครับ
私に任せて。
มี shield damage กันให้เนี่ย เกิดจากให้กับตัวละครอื่นในทีมนะครับผมรู้สึกตัวเองไม่ได้ไม่น่าผมถึงตอนนั้นลองแล้วไม่ shield ไม่ขึ้นกลายว่า shield เพิ่มให้กับตัวละครอื่นในทีมนั่นเองนะครับผม ก็เพิ่มอยู่ประมาณ 2,000 นะครับผม เพราะงั้นยิงทุกคนจะได้ประมาณ 2,000 ก็คือมาเล่น heal ประมาณ turn ละ 2,000 แล้วกันนะ โอเคนะครับผมนี่ก็จะเป็น Manadiver job 5 ตัวใหม่ที่มานั่นเองนะแต่ผมอาจจะรีวิวได้ไม่ครบผม เพราะว่าจะมีมานูโทราอีกประมาณ 3 ตัวที่ไม่มีนะครับผม แต่โดยรวมก็น่าจะพอเห็นวิธีใช้กันคร่าวๆอยู่แล้วเนอะ แต่นี้ก็ดีอย่างของบาฮามุดเนี่ยก็คือยิง damage element 8 hit ก็จริงนะผม แต่จะใช้ charge bar ถึง 75%นะครับผม เพื่อแลกเปลี่ยนกับการยิง Element Damage 8 hit ซึ่งอันนั้นน่าจะต้องพึ่งท่าไอ Overtrance ของตัว job นี้เพื่อใช้ Activate ของบาฮามุดแน่เลยนะครับผม ส่วนอีกอันเหรอ Consume 30% Charge Bar อ๋อ อันนี้ดูดีหน่อยนะ คือ Restore ก็คือเพิ่มเลือดทั้งปาร์ตี้นะครับผม แล้วก็ remove one debuff ด้วยนะ ก็ถือว่าดูแล้วก็น่าจะมีประโยชน์อยู่นะครับผม เพราะว่าบางทีเราเจอ debuff แล้วรำคาญมีตัวนี้คอยช่วยล้าง debuff รัวๆก็น่าจะดีนะครับผม อันนี้เพิ่ม MC ให้ charge bar เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม น่าจะลองไปล่าดูก่อนเลย เรามาลองกันดูกันทีแล้วกันเนาะ โอเคนะครับผมก็นั่นก็คืออย่างที่เรารู้กันทั้งหมดเท่าที่ผมหาได้แล้วกันนะ เพราะตอนนี้ยังของได้ไม่ครบ แล้วก็เพิ่งลองเล่นมาไม่กี่ชั่วโมงนะสำหรับ job นี้ก็อาจจะมีข้อมูลข้อใดผิดพลาดนะครับผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ส่วนท่านผู้ชมท่านไหนที่ลองเล่นแล้วพอเห็นความลับของ job Manadiver ตัวนี้ว่ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับผมว่ามันมีดีที่อะไรบ้างนะครับผมอย่างที่บอกไปว่า ผมก็เห็นข้อดีคืออย่างน้อยเป็นตัว skill damage ซึ่งหลังๆทีม skill damage ค่อนข้างมาแรงอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็อันนี้อย่างน้อยได้กำไรเพิ่มขึ้นด้วยว่ามีความสามารถในการดู charge bar อีกหนึ่งทีด้วยนะครับผมแต่ cooldown อาจจะนานไปนิดนึงนะถ้า cooldown น้อยแบบของ Dark Fencer นี่อาจจะเห็นผลที่เยอะกว่านี้นั่นเองนะครับผม แต่ผมว่าที่เจ๋งสุดของมันน่าจะเป็น Overtrance นี่แหละ คิดว่าจะเป็นของที่พิเศษเจ๋งๆของมันจริงๆนะส่วนอันอื่นอาจจะยังรู้สึกธรรมดา ซึ่งถ้าจะให้คุ้มค่าจริงๆนะผมเราควรเล่นกับทีมที่ต้องใช้ crest นะครับผมถ้าตัวไหนทีมไหนไม่ได้ใช้ crest ก็ไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะครับผมมันเหมือนไม่ค่อยมีประโยชน์นะเหมือนขาดอะไรขาดกำไรของมันนะความสามารถของมันนะครับผมแล้วก็แนะนำว่าควรเล่นคู่กับมอนศูนย์ที่มี เพิ่มความสามารถของ crest ไปในตัวด้วยนะครับผมและที่สำคัญสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกม Granblue Fantasy กันต่อไปนะจ๊ะแล้วไว้เจอกันใหม่กันคลิปหน้าสำหรับนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย